ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เล่นมีดดีกว่าตอนนี้ เล่นไม้ตีแต่เพื่อน
นี่นะ
เหรออ๋อแล้วไม่ไปไหนวะ
มันเข้าไปแล้วมั้ง
ให้มันจบเถอะ
สวนเข้าไปเหรอ
ไม่รู้แก๊งอะไรอ่ะสวนเข้าเมืองไป
ดูไม่ทัน
เนี่ย vision แม่งก็มองไม่เห็นเลยหน้าหลังซ้ายขวา สามท่อน่าจะเฮกเตอร์
มันก็น่าจะเฮกเตอร์ที่สวนเข้าไป มันอยู่โฮมโปร
ลุงอยู่ไหนอะลุง
โฮมโปรมันอยู่โฮมโปร
ลุงอยู่ข้างไหนวะ
หลังสุดรถ
ลุงเอาถุงห่อให้ผมหน่อย714
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
สนามบินทะเลทราย
ดึงเวลาไว้ก่อนนะดึงเวลาก่อน
2 นาทีพี่
เวลาไว้ก่อน ให้อันนี้ก่อน
มันขับไปเมืองบนนะ ไปเมืองบนสุดนะ เพื่อนมาก็ได้นะ
ไปเลยใช่ไหม
ไม่เล่นเมือง
ลองคุยกันนะมันมาบนสุดอ่ะมันไปบนสุดกันหมดแล้ว
บนก็ได้นะไม่แหลก
เพื่อนเลย
เพื่อนเลยมา
มันอยู่ไหนนะเมื่อกี้ ผมลงวอพอดี
มาบนสุดอ่ะเมืองบนสุด
ข้างบน
ไม่มีใครมาใช่ปะ
ตีตีช่วยกันเองตี
บนใช่ไหม
ไม่ใช่มากันยังอ่ะมากันแล้วใช่ปะ
โฮมโปรแล้ว
โฮมโปร
มันเสียไม่ได้อะพี่
กระตุ้นหน่อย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 อย่าหลับอย่าหลับ
1 นาทีนะ
โอที
มองหน่อยมอง
หลับอย่าหลับ
มันอยู่ในอุโมงค์นะมันอยู่ในอุโมงค์นะ
ทีโพทีโพ
มันอยู่ในอุโมงค์นะมันอยู่ในอุโมงค์
แคบ
ทุกคนพี่
หลังให้
ตามแผนหน่อย
หน้าไปกันเลย
เดี๋ยวพี่ลงเข้าหลัง
ในมิทติ้งกัน
36แล้วนะตีได้แล้วนะ
เออ
ขับผ่านมาเอามันให้แตก
เขาไม่รู้
กันไอ้เหี้ย
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
เขาอ่ะขับผ่านมันอ่ะ
เอาแม่งให้แตก
เอามาได้แตกไปฆ่ามัน
yes
มันอยู่
อยู่ในอุโมงค์นะไม่ใช่หรอ
อยู่ในอุโมงค์เปล่า
ก็โดนหมดแล้วมันอยู่ในอุโมงค์
มีเอ้าบอกให้เข้าอุโมงค์กัน
มาซ้ายมาซ้ายรอหน้าอุโมงค์ซ้ายมารอหน้าอุโมงค์เพื่อนใครไม่ถึงบอก
กลับไปฝั่งเดิมกลับไปฝั่งเดิมเลยไปฝั่งเดิมไปฝั่งเดิมฝั่งนี้เดี๋ยวเล่นให้
หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์มารอหน้าอุโมงค์
อารมณ์คันเดียวไหวนะ
คันนะ
เออเดี๋ยวเล่นให้
อุโมงค์โดนแล้วนะ
ไปฝั่งเดิมไปฝั่งเดิมออกไปฝั่งเดิมกลับไปฝั่งเดิม
รอก่อน
ดูภาพกว้างๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
มากลับไปฝั่งที่มาได้ยินไหมเนี่ย
มึง
ตรงนี้กลับข้างหลังอะหลังอุโมงค์
มอนเราเข้าช้าหน่อยนะไอ้ลำมึงต้อง
มึงกลับมาฝั่งแอปเปิลที่เหลือกลับมาฝั่งเก็บแอปเปิลฝั่งมา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อยู่ปะ
มาอุโมงค์ฝั่งเก็บแอปเปิล
มอนเข้าช้านะมอน
90ไปฝั่งนู้น90
พร้อมยัง
พี่เมื่อกี้ผมขับเข้าไปผมนึกว่าแก๊งเราผมก็จอดอยู่ตรงข้างในอ่ะ
ใครยังไม่ถึงบ้างเร็ว
พี่โรนไอ้ดักคนออกฝั่งนู้นคนเดียวเหรอ
พี่90ยังไม่พร้อมลุง
จะไปดักอ่ะไอ้
ๆ90พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา
มาเตรียมตัว เราเซตออกนะเว้ยอย่าไปกวนนะฝั่งนู้นเพื่อนดูอยู่นะ
มา
สวยๆเลยนะ
มาไอ้เหี้ยเอาเลยเว้ย
รักเพื่อนเยอะๆรักเพื่อนเยอะๆเออมึงรักเพื่อนด้วย
ไป
ใส่เลย
เล่นมีดเยอะๆนะเล่นมีดเยอะ
ไอ้แม่งดิเหี้ย
เอามันหน่อยวะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเซตไปเลย
ใครเอารถไต่ขอบอ่ะ
ถ้าเจอบอก
แก๊งกากไอ้สัตว์
เอาไงนะ
ถ้าเจอบอก
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
ถ้าเจอบอก
โอเคโอเค
เฮ้ยเพื่อนมาหลดแล้วเพื่อนคนนึงเตะตามแผนตามแผนเลยเตะเลยเตะเลย
เหี้ยอะไรเลยแต่มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มาเตะเลย
ไอ้เหี้ยก็กินเหลืองไว้
เข้าไหนเข้าไหน
ไอ้พี่รถออก
เฮ้ยแข่งเข้าหลังนะ
ผมเล่นได้ผมได้ผมได้
ระวังแข่ง
ผมอยู่ข้างในนะผมอยู่ข้างลุงเนี่ย
เฮ้ยมันลงแล้วนะมันเซ็ตแล้วนะพี่
แข่งกระดาษแข่งกระดาษ
บอลเล่นได้นะ
เซตดีมึงเซตดีมึงอย่าเซตช้า
ลงเลยลงเลยลงเลยมึง
ลงเสร็จแล้วลงเลยที่เหลือลงตั้งเสร็จแล้วลง
ปืนด้วยตัวปืนด้วยบอส
เฮ้ยมันมีฝั่งเราคนนึงลงมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังไม่มีแล้วหลังไม่มีแล้ว
ไปเล่นกับเพื่อนเลยเล่นเลย
อันนึงมีแข่งมีแข่ง
ไปช่วยเพื่อนข้างในไปช่วยเพื่อนข้างในไปช่วยเพื่อนข้างใน
ออกมาด้วย
ไปเลยไปมึงไปช่วยข้างในเลยไปช่วยเพื่อนข้างในเลยไปช่วยเพื่อนข้างในเลยไปช่วยเพื่อนข้างในไปอุ้มศพมาไปอุ้มศพมา
เยี่ยโง่ตัวนึงทำเลย
ดันไปดัน
ดันไปดันไปที่เหลือไม่ต้องห่วงที่เหลือไม่ต้องเอาศพออกไปเลยซันจิเอาศพออกไปเลย
ลงไป
เยี่ยตัวออกมาเลย
ยิงหน่อย
พี่บูยิงไปนะพี่บูยิงไปนะผมไปยิงข้างหน้า
ยิงเลยยิงเลย
ทำตายไหมเดี๋ยวผมซ้ำให้ถ้าไม่ตาย
ตายเฮีย
โง่เลยเหี้ยควายชิบหายเลย
ซันจิเข้าไปเอาศพมาดิ
ได้พี่จัดให้เดี๋ยวตักให้เนียนๆ
มันเด้มันเด้คุยไม่มีคุยไม่มีเหี้ยอะไรเหี้ยไม่มีปืนก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยพวกมึงอ่ะ
พูดดิ
ควายกระจอก
พูดดิมีโอกาสได้พูดอ่ะเฮ้ยมีโอกาสได้พูดพูดกันก่อนเฮ้ย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นพี่กล้วยไปเล่นพี่กล้วย ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
รับเพื่อนหน่อย
ต้องยิงไม่ต้องยิง
เพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อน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 
เหี้ยอะไรสัตว์ยัดเหี้ยอะไร ยัดเหี้ยอะไรเหี้ยไก่
แล้วมันเป็นที่อะไรไอ้สัตว์
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายเหี้ยอะไรเพื่อน
เหี้ยอีโก้ไอ้เหี้ยชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยมีดก็ไม่ออกไม้ก็ไม่ออก
เอาไปดิ
ไอ้เหี้ยมึงโง่ไปไหน
ไปหาเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
ไม่ออกมีดไม่ออก
คุยอะไรเสี่ยว
น้องโคตรโหดน้องโคตรโหด
มีแต่ปาก มีแต่ปากไอ้เหี้ยมีแต่ปาก มีแต่เอ้ยหลังบ้านเยอะไปช่วยก่อนไปช่วยหลังบ้านก่อนหลังบ้านเยอะหลังบ้านเยอะ เฮ้ยหลังบ้านเยอะหลังบ้านเยอะหลังยับหลังบ้านเยอะหลังบ้านมันเยอะไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนหลังบ้านมันเยอะ
ไปเอาให้หมด
ไปเอาศพออกมาไปเอาศพออกมาไปเอาศพมาทางนี้ เอาศพมาทางนี้ ตาย
ไม่ได้แค่ก่อบุญอะ
ว้า
ตื่นมาไม่พูดว่าเวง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 
ฮะ
ตาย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 
ฮะ
โคตรตัวตลกอ่ะ
บอลบอลบอลอยู่
อย่ามีเลยแม้แต่สีชมพูอ่ะพวกมึงไอ้เหี้ย ถอดเสื้อปะ เออ นึกว่าเจนเนอรี่ไอ้เหี้ยเออ
ใส่อะดูละ เฮ้ยทำไมมันไม่เถียงเราเลยวะ แปลกมาก
ไอ้สัตว์เอาต่อปะ
ไหนเสียงอะไรเสียงอะไรเสียง
รู้จักใครเจอ เซตนี้ยังกล้าไอ้เหี้ยเซตขยะ
กันเลย ต่อบารมีแก๊งเขาดัง
ยาอ่อนเพื่อนมึงพูดหน่อยวะไอ้เหี้ย
คุยเสียตลอดเหี้ย
ไฟขนมปังจัดอ่ะเหี้ย
เสียชื่อหมดไอ้เหี้ยอย่าไปหาเข้าในเอ็มดีไอ้เหี้ยเกาะบารมีแก๊งเขาดังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้
ไม่ถามดิใครรู้จักมันบ้างเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลย
ไปซ่อมรถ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  เฮ้ยศพเหลือศพเหลือข้างหลังศพเหลือข้างหลัง ใครมือว่างมานี่ ใครมือว่างไปเอาศพ
ผมมือมีดไม่ว่าง
ใจฟูเป็นกองเชียร์เปล่า ใจฟูแบบ
ต่อปะ
อยู่ข้างตลอดนะ
เฮีย
เดี๋ยวร้องอ่ะโอ้ย
เฮีย
พี่หลำครับผมไม่ไหวแล้วครับผมขอจบได้ไหมอ่ะ
แก๊งโคตรกาก
ฮัลโหลครับนี่คุณกระหล่ำหรือเปล่าขอจบได้ไหมไม่ไหวแล้วครับไม่มีของแล้วอ่ะ แก๊งผมแตกอ่ะผมสู้ไม่ได้อ่ะผมไม่ไหวแล้วครับพี่
รถกูบัง
ปั๊มรถให้หน่อยปั๊มรถให้หน่อย
เหี้ย
ไปแต่ตัว
หัวยูซี่แก๊งแตกไอ้สัตว์ไปคู่อ่ะ
46ห่อนะอะไรให้เสร็จ
ห่อ46
46 โฟก46 46
ห่อ46นะห่อ46นะ บอกต่อด้วย46นะ46นะ
ไปบอกเพื่อนต่อหน่อย46ห่อข้างใน
46ห่อนะ
เฮ้ยพูดต่อไปหน่อยห่อตอน46นะ
อีกด้านนอก
ห่อตอน46นะมึงอย่าเพิ่งปล้นตรงนี้นะมึงโดนนะ ห่อตอน46นะห่อตอน46นะ
ได้เพื่อนได้มาแล้วสุด ตรงต้นไม้นี่สองศพ มาที่นีออนขาวเลยพี่ ทางออกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย สองศพตรงนี้สองศพ
ใครไม่มีศพไหม
โมงห่อกี่โมง
โทษสล็อต
46ห่อ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ใครไม่มีศพบอกเพื่อน
กำลังไปกำลังไปข้างนอก
ศพคิวกี่ร้อยกี่ศพ
ห่อยังห่อยังห่อยัง
ห่อกี่โมงพี่
ห่อ
ห่อ46 46 46 46
ไหนผมมองว่าหน้าทางออกแล้วอยู่ไหนศพ
ถามทันทีเลย
ทันทีอยู่ไหน
พี่ตั้งกวนห่อ46ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ห่อ46
โอเคพี่
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ